สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับเป็นรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะ นำนกนะครับเข้าไป เก็บไว้นะครับสำหรับตัวที่ คัดไว้เบื้องต้นตรงนี้ว่าผ่านแล้วนะครับก็จะเอาไปเก็บไว้ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง นะครับที่อำเภอน้ำพองนะครับซึ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นที่ เก็บนก ที่คัดไว้นะครับวันนี้ก็จะเอาเข้าอีกสองตัวครับพี่น้อง นะครับเอาเข้าไปเก็บไว้นะครับเพื่อรอเล่นปีหน้านั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ตอนนี้ก็ นกที่คัดไว้แล้วก็คือจะมีอยู่ประมาณสี่ตัวตอนนี้นะครับที่ยัง ที่ได้นะครับนะ แล้วก็อีกสองตัวนั้นก็คือยังห้าสิบ ห้าสิบอยู่ตอนนี้นะครับกำลังดูใจอยู่นะครับ แต่สองตัวนั้นผ่านแล้วนะครับ คือสองตัวฝั่งนี้ผ่านแล้วนะครับ ริมนี้ก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นนกพ่อบัตร นะครับที่ ขอแบ่งมาแล้วก็นกพ่อพั่ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการว่าเป็นยังไงบ้างตัวนี้โดนแมวตบนะครับ จะเป็นยังไงนะครับส่วน สองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ผมต่อได้นะครับก็คือยังไม่ค่อยนิ่งนะครับพี่น้อง ยังดิ้นอยู่เลยนะครับ แต่ไม่ ดันกรงนะครับก็เลย พิจารณาอีกต่อไปนะแต่ว่าคันทุกตัวแล้วนะครับคันตลอดคันทุกวันนั่นแหละ นะครับแต่ว่ามันยังดิ้นอยู่ก็เลยยัง ดูอาการอีกสักสักเดือนสองเดือนครับผมถ้าเดือนสองเดือนนี้ยัง ขันอะไรปกตินะหรือขันมากกว่าเดิมก็จะ เอาเข้าค่ายเหมือนเดิมนะครับ เอาทีนี้เดี๋ยวไปดู ตัวที่โดน แมว นะครับแมวตบ นะครับก็คือตัวที่มาจากพบพั่วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวกันครับ ครับนี่ครับมาดูครับตัวของ ที่โดนแมวตบนะครับ ซึ่งผมได้ตัด ตัดปีกนะครับ ตัดปีกออกนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเหลือไว้มันก็จะยาวมันก็จะตก นะครับแต่นี้ผมตัดออก ตัดปีกเฉยๆนะครับไม่ได้ตัดตรง ปีกนั่นเขานะครับปีกใหญ่เขานะครับนี่ มันก็จะตกประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะ อ่านี่ นะครับก็ขันก็ปกติครับผม นะริ้วห้อยนะครับนกตัวนี้ นะครับริ้วเยอะกว่ากุกนะนก พ่อพั่วตัวนี้นะครับก็เป็นธรรมดาครับ เมื่อโดนแล้วก็ต้องตัดแต่งนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะครับ อ่าถือว่าแต่ว่าผ่านครับดูครับนก ใจดีครับนกตัวนี้นะครับ หางก็ไม่หักด้วย สำหรับนก ตัวแรกนะครับ แต่ก็ยัง ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับเราจะเอาไป เก็บไว้ที่น้ำพองนะครับสำหรับนกตัวนี้ ครับลายสวยนะนกตัวนี้พี่น้อง นะครับเสียอย่างเดียวมา โดนแมวตบเนี่ยนะครับผม อันนี้ตัวแรกนะครับ ครับต่อไปมาดูอีกตัวก็คือนกพ่อบัตรนะครับนกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับเรื่องของ ลายนะครับเรื่องของแข้งของสี นะครับ สวยเลยครับเนี่ยครับตัวที่มันจะ ใจดีนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะ ตั้งตัวได้เร็วนะครับหางก็จะไม่หักไม่ค่อยดิ้นครับนกตั้งตัวได้เร็วนะครับ อันนี้ก็ทุกคนก็เห็นแล้วล่ะนะครับ ก็จะเอาอีกหนึ่งตัวนะครับที่ เข้าค่ายนะครับเข้าค่าย ไว้นะครับเพื่อรอเล่นปีหน้านั่นเองนะครับ นกตัวนี้ก็ เสียงกลางไปหาใหญ่นะครับนกตัวนี้ นะครับมีครูอ่างด้วยตัวนี้นะครับ เดี๋ยว เอาเข้าเก็บไว้ในค่ายครับ มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็คือ เฉลยเจ้าสงกรานต์นะครับที่ไปต่อกับ เซนเม็ดนะครับวันนั้นได้ควันเย็นนะครับ นี่แหละคือยังยัง ยังไม่มั่นใจนะครับห้าสิบห้าสิบ นะครับแต่นกตัวนี้นะ มีเสี้ยนสอนะครับ ขันทุกวันนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่านกมันยังติดติดดิ้น ติดดิ้น นะครับดิ้นอยู่เงี้ยครับเห็นไหมหางหักหมดแล้ว นะครับก็รอไป สักหน่อยนะครับให้เขาถ่ายคนก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังจะอยู่ที่นี่ต่อไปนะครับเพราะว่าต้อง ต้องคัดต่อไปอีกนะครับ ก็ถือว่า พิจารณาดูต่อไปนะครับแต่ว่าขน ขนคอไม่พังนะครับหัวไม่หัวไม่แตกนะครับ เนี่ยก็ถือว่าต้องต้องรอต่อไปนะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีแตกมดงามด้วยนะครับทั้งเส้นสอทั้งแตกมดงามนะครับนกตัวนี้ อันนี้คือ ต้องรอต่อไปครับพี่น้อง ครับตัวนี้ เสียงใหญ่นะครับเสียงใหญ่มาก นะครับเป็นนก สองกุกเต็มนะครับนกตัวนี้ นะครับ เริ่มอยู่แล้วครับตัวนี้ ตอนแรกดิ้นกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มอยู่แล้ว นะครับเริ่ม ขันบ่อยขึ้นนะครับ นิ่งขึ้นเยอะเลยพี่น้อง หลังจากที่ดิ้นดิ้นนะครับนี่เป็นนกที่ เจ้าสงกรานต์จับได้อีกเหมือนเดิมนะครับนกตัวนี้ ไปต่อกับทีมงานคำบงนั่นแหละครับ เป็นนกเจ้าพุทโธนะครับนกตัวนี้ นะครับสวยครับนกตัวนี้ แตกมดงามนี่ไม่ต้องห่วงครับผม เยอะมากนกตัวนี้เก็บไว้เลยนะครับ อ่า เนี่ยครับปากเล็กสั้นดีนะครับนกตัวนี้ ถ้าเป็นเสียงกลางเนี่ยโอ้โหครับผม สุดยอดนะครับ นกตัวนี้ผมชอบเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ต้องเก็บไว้แล้วครับนะต้องเก็บไว้เหมือนเดิม นะเพราะว่ามันเป็นนกเจ้าบุตโธมันหายาก นะครับ ก็ต้อง ลองทดลองต่อไป ครับของดีก็ต้องเก็บไว้ครับพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวก็ มันคือมันหายากนะครับ นกเจ้าบุตโธเนี่ยหายาก ก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ยังไม่เข้าค่ายนะครับ ก็ต้อง คัดไปอีกแต่ว่าดีขึ้นแล้วครับ สัญญาณมาดีแล้วนะครับนี่แต่ก่อนนี่โอ้ถ่ายแบบนี้กรงแตกนะครับนี่ อ่าอันนี้เริ่มอยู่เริ่มอะไรแล้วนะครับ ถ้าถ่ายคนนี่ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นมากๆเลยสำหรับนกตัวนี้นะครับเส้นสอก็มีนะครับบางจางๆนะครับนี่คือ นกนกเก่านะครับ นกเก่าแล้วนะครับ คู่กับ ตัวเมื่อกี้นะครับ คืออยู่ตรงนี้นานที่สุดแล้วสำหรับนกเฉลย อ่าชุดนี้นะครับในสองตัวนี้ นะครับ ครับมาดูอีก อีกสองตัวแล้วกันนะครับ ผมอันนี้คือเฉลยล่าสุด นะครับ ที่ ต่อได้อันนี้เฉลยเจ้าหลบสามนะครับ นกเสียงใหญ่นะครับ ซึ่งเจนเกมไปดูแล้วว่าชัวร์แล้วล่ะอาจารย์นะครับ นกเสียงใหญ่หายนะครับ ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ก็ เนี่ยครับก็ มาดูคือให้ดูยังไงคือให้ดูว่านกที่โดนพะเนียด นะครับ โดนพะเนียดที่ บาดนะครับบางท่านเป็นห่วงว่าเอ๊ะอาจารย์นกผมจะจะป่วยหรือว่าจะเสียชีวิตไหมนะครับ ตัวนี้โอ้โหเป็นแผลเยอะมากนะครับ เนี่ยก็ปกติแล้วครับ ตอนนี้ ก็มองเห็นก็ตกสะเก็ดแล้วนะครับ ซึ่งนกเขาเนี่ยมันจะตกสะเก็ดได้เร็วมากนะครับอ่าไม่ต้องทายาเลยก็ได้นะครับ ถ้าอาการไม่ ไม่หนักอ่าคือหมายว่าไม่ไม่เป็นแผลลึกอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นแบบถลอกแดงอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหา นะครับ ก็สามารถ อ่าปล่อยไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ตัวแรก นะครับ ก็ปกตินะครับ อ่าไม่มีปัญหานะครับสำหรับ นกที่เป็นบาดแผลครับ อีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เจ้า เป็ดนะครับ ต่อได้ล่าสุดนะครับ ก็คือเจ้าคูกุก นะครับ ซึ่ง ให้ดูอะไรก็คือให้ดู ตานะครับ ตาซ้ายของนกที่โดนพะเนียดนะครับ จนเป็นเลือด ห่อนะครับ ในดวงตานะครับ ตอนนี้หายแล้วพี่น้อง นะครับ หายแล้วนะครับ หายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ฝั่งขวาไม่ไม่คือไม่มีปัญหา นะครับ จะเป็นปัญหาอยู่ที่ฝั่งซ้าย แต่ตอนนี้คือเลือดนั้น ได้หายไปแล้วจางไปแล้วนะครับ ตาเข้าสู่ปกติ นะครับอ่า นะครับเดี๋ยวยังดิ้นอยู่ครับนกยังยังดิ้น นะครับ นี่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวดูตา นะครับหายแล้วครับพี่น้อง ไม่มีเลือดไม่มีอะไรแล้วนะครับปกติ ดีนะครับก็ถือว่าหายเองได้ นะครับตอนแรกผมก็กังวลอยู่เอ๊ะมันจะ มันจะเป็นเลือดอ่า ช้ำๆอยู่ในดวงตาหรือเปล่านะครับซึ่งไม่เป็นนะครับนี่หายแล้ว นะครับหายแล้วแต่ว่า ตาก็ผิดผิดรูปนิดนึงนะครับ <laughs> เห็นนะครับเจ้าครูกุก นะครับโอ้ถ้าเป็นครูอ่างเนี่ย ผมว่าเพราะๆเลยแหละนกนะครับตัวเนี้ย เสียดายอยู่นะครับ เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอานกเข้าค่ายนะครับวันนี้เพิ่มอีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน ที่น้ำพองครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับก็มาถึงบ้านแล้วครับพี่น้องครับหลังจากที่ เดินทางมาครับมาตอนเย็นเลยนะครับพี่น้อง <laughs> เมื่อเช้านี้ต้องติดภารกิจนะครับก็ได้เลิกงานแล้วค่อยมานะครับบรรยากาศก็ไม่ดีครับพี่น้องครับ เหมือนฝนครับผมขี่มาเมื่อกี้ก็มีฝนนะครับฝนลงเม็ด เล็กๆนะครับก็เลยว่าจะเทียบคูให้ดูว่า นกที่อยู่ตรงนู้นนะครับพี่น้องครับ พวกที่คัดไว้นะครับผมก็คงจะไม่คูแล้วมั้งครับในอากาศแบบนี้ นะครับอากาศไม่ค่อยดีเลยนะครับ นี่ก็ ถือว่าเอามาเข้าค่ายอีกสองตัวนะครับก็ นกปีหน้าครับนกปีหน้า นะครับ ก็เยอะแล้วครับตัวนี้ ที่นู่นก็ ตรงซุ้มตรงนู้นก็ห้าตัวนะครับ ห้าตัวแล้วก็ เอามาเพิ่มอีกสองนะครับก็จะ เป็นเจ็ดตัวนะครับตอนนี้นะครับก็ค่อยๆคัดต่อไปนะครับฤดูกาลนี้ก็ เก็บอีกครับพี่น้องครับผม เก็บมาเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นไม่ต้องรีบนะครับผมได้ค่อยๆได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับผมเอาละ ก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงระหว่าง นกสองตัวนี้นะครับซึ่งมาจากคนละที่นะครับตัวหนึ่งก็เป็นนกพ่อบัตรนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น นกที่มาจากพ่อพั่ว นะครับเรียกนะครับนก ครับตัวไหนไม่ทราบเหมือนกัน ครับเมื่อกี้ เอาละครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ